ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ ฝนตก ตกทั้งวันเลยนะครับวันนี้ช่างตั้มมาติดตั้งพ่วงข้างที่อำเภอบ้านฉางคลองทราย นะครับคลองทรายนะครับตัวนี้ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเป็นติดกับ Yamaha Finn นะครับ Yamaha Finn เนาะเป็นเบาะ ข้างเดียวเป็นเบาะข้างเดียวนะตอนนี้กำลัง เก็บสีชุดติดตั้งอยู่นะครับเป็นเบาะข้างเดียวราคาค่าตัว ของเขาอยู่ที่ 13,500 นะครับเป็นเหล็ก ทำไมถึงราคาสูงจังนะครับของช่างตั้มเป็นเหล็กกัลวาไนซ์4หุ่นสีน้ำเงินนะ เน้นย้ำเสมอว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับขึ้นโครงทั้งคันแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่พ่วงข้างป้ายแดงนะครับเป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกสีแดงทั้งคันนะครับหลังคาก็สีแดงเย็บชายด้วยสีขาวนะครับรถเครื่องก็สีแดง ลูกค้าเลือกที่จะเป็นประตูเปิดทิ้งลงแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ทิ้งลง เพื่อที่จะมาบรรทุกน้ำนะครับบรรทุกน้ำไปส่งลูกค้านะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพ่วงข้างช่างตั้มนะครับก็จะมี ผีเสื้อ3ตัวนะครับกับดาว1ดวงด้านหน้าตรงที่ประตูนะครับประตูเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะเปิดหน้าหรือเปิดหลัง หรือจะเปิดทิ้งลงหรือจะเปิดแบบประตูเลือกได้ทั้งหน้าและหลังนะครับก็ประมาณนี้หลังคาตัวนี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับปรับสูงต่ำได้เบาะนั่งข้างเดียวนะ 13,500 นะครับเบาะนั่งข้างเดียวก็ประมาณนี้เลยลูกค้าเลือกเป็นที่จะเป็นสีแดงนะครับ มาดู ชุดติดตั้งนะครับ เราก็ประมาณนี้นะครับเราพยายามเจาะรถให้น้อยที่สุดนะครับน้อยสุดเจาะแค่นี้นะครับเจาะแค่นี้นะครับชุดติดตั้งก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ยึดจากคอหาตัวพ่วงนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็ จาก ที่จับกันตกด้านหลังมาหาตัวพ่วงที่ขาตั้ง หาตัวพ่วงประมาณนี้เลยนะครับแข็งแรงนะครับส่วน ที่จับเราก็มีเหมือนกัน จะเป็นเหมือน ตัว VP เลยก็มีเหล็กตัว S จับกันตกให้ ด้านหลังก็มีให้นะครับ ตัวนี้แตกต่างกันยังไงตะกร้า หลังไม่มีตะกร้าใต้หลังคาไม่มีกระจกไม่มี เลือกได้สีเดียว 13,500 นะครับประมาณนี้เลยนะ โอเคสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณผู้ติดตาม นะครับขอให้อยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง นะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือตลอดปีและตลอดไปครับผมสวัสดีครับ